ตอนนี้เราอยู่ที่สุพรรณบุรีครับผม ซึ่งวันนี้วิธีการเดินทางเราจะพาพวก Enduro ขึ้นไปบนป่าที่เขาบอกว่าเส้นทางมันโหดลำบากมาก
ไปเลย let's go
เป็น ทางที่ชาวบ้านเขาเดินทางกันนะปกติเส้นทางนี้นักท่องเที่ยวทั่วไปไม่ได้เข้า เพราะเป็นทางผ่านของชาวบ้าน แต่ว่าต้องใช้คนพื้นที่นำทาง ซึ่งตัวของเจดเองอ่ะเขารู้เส้นทางเขาจะพาเราขึ้นไปโดยการขับมอเตอร์ไซค์ไปกันสามคัน นี่คือพี่เจด ซึ่งพี่เจดเขาจะทำธุรกิจเกี่ยวกับการเขาเรียกว่าทำทัวร์รถ Enduro ใช่ไหมพี่ปล่อยรถเช่าด้วย ซึ่งเช่าวันหนึ่งเนี่ยก็ประมาณวันละแสนห้าใช่ไหมพี่
สองแสนห้าครับ
กล่าวรวยเลยวะเส้นทางเป็นไงวะพี่รอบเนี้ย
เส้นทางเป็นเส้นทางผ่านอุทยานครับ ไม่ใช่ป่าธรรมชาติ แต่ว่ามันเป็นทางที่
ไม่ใช่ป่าธรรมชาติแล้วเป็นป่าอะไรวะ
เนี่ยครับหน่วยอุทยานเขาใช้ขึ้นไปครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ทางที่ว่าเราเราไปเองบุกเบิกเองอะครับ
อ๋อโอเค
อื
เป็นเจ้าหน้าที่อุทยานได้ทำทางสำหรับการเอาไปวิจัยอะไรป่าของเขาอย่างเงี้ยพี่
ม
ทางผ่านของเจ้าหน้าที่แล้วกันอะ
ครับ
นะคนนักท่องเที่ยวทั่วไปไม่ค่อยได้เข้าไป
แต่ถ้าเป็นทางที่เราบุกเบิกเองมันก็จะโหดไปหน่อย น่าจะไปไม่ได้หรอกครับ
ใจพี่ไม่ถึงไงใช่ไหม
วัน
หัวเราะแบบ
วันนี้ขาพี่เจ็บด้วยไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยจริงเหรอขาอะไรวะพี่
กล้ามเนื้ออักเสบครับ
โดนอะไรมาพี่
โดนเตะ
ฮะ
เอ้ย
เตะบอล
อ๋อโถพี่ผมขึ้นเลยเมื่อกี้ หยิบของแล้วอะ
กะจะไปช่วยเขา
หยิบของขึ้นรถกลับบ้าน มีอะไรน่าตื่นเต้นไหมพี่ถามจริง
นี่คือเราจะทันตะวันตกดินหรือเปล่า
ทำไมอ่ะอ๋อเขาเกิดมันมืดก็อันตราย
แล้วไปกี่คนนะพี่
ก็ไปแค่สองคนเพราะไอ้พวกนี้กลับพวกนี้แม่งไม่ไปจิตแม่งอ่อนแม่งป๊อต
พี่หลิดอ้วนขึ้นเยอะปะ
สิบโล
เออถึงว่าเสื้อปิ
แต่ว่ากำลังลงกลับมาอีกห้าโลกูลดแล้วเว้ย
เดี๋ยวตามเว้ย
ดูแก้มดูแก้มปัง หน้า
แต่งหน้ามา
หน้าอุ้ยเยอะแล้วมือจับล้อรถมา
โอ้ย
ชื่อที่จะทำไอ้ตัวทริปนี้ชื่ออะไรนะชื่อสนามเลยก็ได้
บอลลบจันทราเซอร์กิต
วันลบจันทาเซอร์กิตนะฮะ
เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่น
ตอนนี้อยู่ที่อุทยานแห่งชาติพุเตยนะครับ
เอ้อุทยานพุเตย
เป็นเรียกว่าตีนเขาก่อนขึ้นสู่ข้างบนจุดข้างบนจะมีป่าไผ่แล้วได้แอร์ที่เครื่องบินแล้วได้แอร์ตก
อืม
แล้วก็ขึ้นไปจะเป็นป่าสนสองใบ
ใช่
แล้วก็เลยจะเป็นแต่เพลินขี้ดอยเทวดาอะไรพวกนี้ข้อมูลแน่นนะ
แน่น
ฟังเขามาเหมือนกัน เออ นั่นแหละ ใช่ ทีนี้มันก็จะมีรถทั้งหมดสามตัวสามรุ่น อันนี้เป็น motard ด้วย ซึ่งล้อนี้ก็น่าจะแบบ อันนี้คือน่าจะสบายวันนี้ เพราะว่ามันไม่ได้มีน้ำไม่มีฝนตก ไม่ลื่น
อืม
ถ้าลื่นๆเลยๆก็น่าจะไม่รอดเหมือนกันนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าพี่เจตให้พี่ใช้ตัวนู้น สองสามศูนย์อันนี้สองห้าศูนย์เจก็บอกระดับคุณเล่นแบบรุ่นเด็กก่อนเดี๋ยวมาเล่นรุ่นใหญ่ ไม่เล่าให้ฟังว่ารถ
ใช่เหรอ
ที่เขาจะมีอยู่เนี่ยมันมีหลายรุ่น จริงๆมันมีตัวพวก Enduro ที่เป็นแบบ ตัวเหมือนกึ่ง touring อ่ะ เค ที เอ็ม เนี่ยพี่อ่ามีด้วยแล้วก็จะมีตัวที่เป็นตัวเล็กไซส์เล็ก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็มีอยู่ที่ว่าคุณชอบแบบไหน คุณก็มาลองใช้บริการการเช่าจากทางพี่เจตเขาซึ่งพี่เจตเขาใช้ชื่อว่าวันลบจันทาเซอร์กิตนะครับผมวันลบจันทาเซอร์กิตเนี่ยจะอยู่ตรงอำเภอด่านช้าง
วันลบ เออ
จริงๆตัวสนามที่เป็น park ของเขาเนี่ยอยู่เลยจากหอนาฬิกามาสามกิโลเองซึ่งผมไปเคลมปักหมุดไว้แล้วว่าโพสเกเซอร์นะฮะว่าตอนนี้มันคือสี่โมงครึ่งใช้เวลาในการขึ้นมาถึงจุดที่เราจะไปอยู่กันเนี่ยน่าจะมีประมาณชั่วโมงซึ่งมันจะมืดแน่นอนซึ่งระยะทางที่มันมืดแล้วขับกลางเขากลางป่ามันไม่เห็นอะไรเลยก็คือน่ากลัวแหละผมไม่มีความชำนาญทางเลยไม่รู้ก็กลายว่าอันตรายที่สุดก็อาจจะแบบพยายามเกาะเขาให้เร็วสุดซึ่งให้เขานำหน้าไปพี่เจตมีอะไรแนะนำไหมพี่เส้นทางนี้
อืม
ถ้าเส้นทางนี้มันเป็นเส้นทางอุทยานนะครับ ถ้ามาก็เหมือนแบบเอาแบบชิลๆบรรยากาศ แต่ว่ามันจะเป็นทางดินบนหิน ซึ่งมันจะลื่นครับ วิบากก็ต้องมีอุปกรณ์ safety รองเท้าเนี่ย แล้วก็หมวกถุงมือการ์ด
หมวกสำคัญ
อืม
ศอกการ์ดเข่าเสื้อเกราะถ้ามีก็จำเป็นครับวันนี้เอามาแค่รองเท้ากับหมวกว่ามาชิวๆ
หักเนี่ย แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ขับทำความเร็วอะไรมากก็ไม่จำเป็นต้องใช้ปะ
ใช่ครับ ที่จริงอะขับวิบากยังไงก็ต้องใช้
save ไว้ก่อน โอเค
แต่ขับช้าขับไว
เพราะขามันต้องลงตลอดไงใช่ไหมพี่ ขาต้องลงตลอด
แล้วพี่ฤทธิ์แก่แล้วเขาเสื่อมด้วย อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มเดินทางแล้วขอเตรียมอุปกรณ์อะไรก่อน
อ่ะเล่าให้ฟังอีกหน่อยอุทยานแห่งชาติพุเตยเนี่ยมันคือความสูงน้องๆพวกชัยภูมิกาญจนบุรีหรือเชียงใหม่อย่างนั้นเลยนะดอยตรงนี้คือจุดสูงสุดมันเห็นทะเลหมอกเหมือนกันนะครับผมมีทะเลหมอกเลยแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นลงสวยแต่สิ่งที่มันมีเสน่ห์คือเขาเรียกว่าป่าสนสองใบไอ้ประเภทต้นสนสองใบเนี่ยมันได้เกิดขึ้นได้ทุกที่หาดูยาก
นิดนึง มา อืม เขาบอกว่าในภาคกลางอ่ะมีแค่สุพรรณบุรีที่เดียว
สุพรรณบุรีที่เดียวกันก็ไม่มีนะครับ
ใช่
แล้วก็อากาศหนาวสำหรับช่วงที่เข้าธันวามกราคมกุมภาแนะนำให้มาพุเตยเพราะว่ามันเดินทางจากกรุงเทพแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ถึงแล้วก็ระหว่างทางมันมีเขื่อนกระเสียมีรีสอร์ทมี activity หลายอย่างช่วงประมาณธันวาเขาจะปลูกดอกไม้พร้อมกันทั้งทั้งชุมชนเลยก็จะเป็นทุ่งดอกไม้ สวยปะสวย
สวย
เดี๋ยวดูข้างบนกัน เธอจะมีใจหรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เธอจะมองหน้าที่ฉัน
เอาเพลงนี้ป่ะพี่ คืออันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะคนคนผู้หญิงคนนี้ไม่มี skill อะไรในการทำเดินทางและ adventure เลยนะเออพอคนไม่มีประสบการณ์นี่ถือว่าเธอจะผ่านประสบการณ์ที่ดีในชีวิตในครั้งหนึ่งเลยนะ เนี่ยถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีกับคนอื่นในออฟฟิศเนี่ยคนในออฟฟิศไม่มีโอกาสแบบนี้นะโอเค
ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีคนในออฟฟิศเขาไม่มา
ไปไปกันเถอะอย่าบ่น
อ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมกับไอแวนได้มีโอกาสเดินทางขึ้นไปบนอุทยานแห่งชาติพุเตยกันอีกครั้ง ที่เรียกได้ว่าโหดมันและหวาดเสียวกว่าครั้งที่แล้วหลายเท่าตัวเลยแหละฮะ แต่ครั้งนี้พวกเราโชคดีครับ เพราะเราได้เพื่อนร่วมทางที่เชี่ยวชาญและเป็นคนในพื้นที่ทำให้การเดินทางผ่านไปได้ด้วยดีปลอดภัยและเรียกเสียงหัวเราะได้ตลอดทางเลยล่ะฮะ
ตอนนี้ถึงจุดขึ้นไปคราวที่แล้วเราไปป่าสนสองใบใช่ป่ะแล้วก็ตัวจุดเครื่องบินตกก็เป็นเราได้อะไร
ฝั่งนู้น
เท่ากับว่าขึ้นจากด้านนี้ใกล้กว่าเยอะเลยแต่มันต้องเป็นการขึ้นด้วยวิธีการอย่างเงี้ยพวกรถ Enduro หรือพวก โฟร์ wheel ซึ่งแม่งแอบทำเวลาไวว่ะพี่ปกติผมแม่งต้องอ้อมไปเข้าตรงนู้นเลยบ้านไร่ตรงนู้นเลยนะนี่นี่เอาจริงๆถ้าเกิดช่วงเช้าๆผมว่าน่าสวยกว่านี้ป่ะเมื่อกี้ก็สวย
สวยกว่า
อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกัน
อ่ะเจอกัน ตอนนี้ถึงอุทยานแห่งชาติพุเตยครับจุดที่เขาเรียกว่าเป็นที่
เตยบน เตยบน
พุเตยบนใช่ไหมเมื่อกี้พุเตยล่างจุดนี้ก็จริงๆข้างล่างเขาให้กางเต็นท์ได้เหมือนกันใช่ไหมพี่
ครับ ได้ได้ครับ
อืม
แต่ส่วนใหญ่คนมากางข้างบนเพราะมันจะหนาวกว่าเนี่ยคนเริ่มกางเต็นท์แล้วนี่รถนี่คือรถเจ้าหน้าที่รถคนมาเที่ยวนะพี่
รถนักท่องเที่ยวครับ
คนนักท่องเที่ยวนะเอาเราก็ถามดูถามคนพื้นที่
<laughs> อ๋อ
ซึ่งตอนนี้ก็ได้รับความรู้สึกแล้วว่าอากาศมันเริ่มเย็นแล้วกลางคืนน่าจะหนาวซึ่งเดินทางจากข้างล่างขึ้นมาตรงจุดเนี้ยมันก็ผมใช้เวลาไปทั้งหมดสามสิบเก้านาทีเพราะเรามีแวะเบรกคุยกันบ้างกลายว่าไอ้ครึ่งแรกที่ก่อนถึงจุดลาวด้าครึ่งนั้นอ่ะมาถึงตรงพุเตยบนเนี่ยไอ้เส้นหลังเนี่ยแอบโหดกว่าเส้นแรกในเรื่องของความขรุขระแต่เส้นแรกโค้งเยอะ
อืม อืม ไม่รู้หนูรู้อย่างเดียวว่ามัน
มานะ
มัน
ล่าสุดมันมีคนทักมาแล้วแหละอยากไปด้วยอย่างเงี้ยมันต้องยังไงวะพี่
อยากไปด้วยก็สมมติว่าถ้ามีรถเองอะครับก็คือนัดเพราะว่าปกติกลุ่มก็จะออกทริปกันอยู่แล้ว
อืม
ถ้าถ้าตรงกันก็พามาได้
เออก็มากับทริปแต่ว่าก็ต้องมานั่งดูแลกันอีกรอกันอีก
อืม
ก็ไม่เป็นไรถ้ามาทริปเดียวกันก็จะดูแล
ดูแลอืม
นี่
ถ้าเป็นผมล่ะกูไปกูปูอะไรเหี้ยตัวเองเอาตัวไม่รอดเหมือนกัน
<laughs> ไม่ไม่รอใครแล้วคนนี้
ก็จะมีคนนำมีคนปิด
อืม มันปิดเอาไว้ service เกิด
ครับ
อืม
อะไรต่ออะไรก็ได้ช่วยเหลือกันทันประมาณนั้นคร่าวๆ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่จุดกลางเต็นท์
ฝุ่นมันจะเยอะหน่อยเพราะว่าร่วงมันร่วงมันร่วง
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยไม่ใช่ว่ะอันนี้คือที่กลางเขาแล้วเราไม่ได้ไม่ได้ล้างเต็นท์
อื อ
มึงอย่ามาหือหาเลยนะ
<laughs> จะได้ดูน่าตื่นเต้นไง
หือหาหือหา
มีแต่ผ้าใบ
มีแต่ผ้าใบ
เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะสนามเดินป่าเลยดีสุดแล้วเชื่อพี่สนามเดินป่าเลยดีที่สุดแล้ว
ไม่ gogogoal มันเป็นงี้ทุกทริปไอ้สัส คราวที่แล้วก็ทีไง
ไม่เป็นไร ใส่หมวกกันน็อกนอนครับ
ป่า
พี่ก้องดูไว้นะพี่สนามเดินป่าของพี่แบรนด์พี่เนี่ยอ่า
ไม่ได้ผิดที่เขาเลย
อ๋อพี่กูหยิบมา
พี่หยิบอะไรมา
ขอขอบคุณสนามเดินป่าครับผมหยิบผิดอันมา
พี่เราไม่ต้องใช้สมออ่ะ
ปัง
อืมเพราะมันไม่มีอะไรให้ตอกเลย เอ้ย
นอนก็นอนอย่างเงี้ย
เอ้ยดีว่ะพี่ เอ้ยเต็นท์เขาดีนะไม่ต้องเหนื่อยกลางเลย
รุ่นใหม่เขาเรียกว่าเต็นท์โยน สวัสดีครับพี่พอดีจะขอเช่าเต็นท์นะครับหนึ่งหลังครับเครื่องนอนสองหลังพอดีผมมีเต็นท์มาหลังนึง มันต้องมารบกวนพี่ที่อุทยาน <laughs> ขอบคุณครับเดี๋ยวต้องชำระเงินตอนไหนตอนพรุ่งนี้เช้าว่าไง
ก็เอาบัตรประชาชนมาก็ได้ครับ
ได้ครับผมอันนี้เดี๋ยวพี่จัดให้เลยใช่ไหม
ครับผมเดี๋ยวผมจะดูราคาอีกที
เดี๋ยวผมเอาไปกางเองเนาะ
ผมกลางให้ก็ได้ครับ
โอ้ยขอบคุณมากครับพี่
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ครับผมได้ครับ
ดูรบกวนเขาไปทั่ว <laughs> มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราอะ
พี่มีข้าวกินไหมพี่ หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าอุทยานแห่งชาติพุเตยเป็นจุดที่ทุกปีมีเรื่องเล่าครับ
มันยังไงวะ
เปล่าเพราะจริงๆทุกๆปีก็จะมีคนมากางเต็นท์ค่อนข้างแบบคนค่อนข้างเยอะนะเว้ยในช่วงเดือนประมาณมกราช่วงคาบเกี่ยวปีใหม่แต่คนที่มากางเต็นท์ส่วนใหญ่ที่มาที่นี่ไม่ใช่คนสุพรรณ
อ๋อทำไมอะ
คนสุพรรณบางคนยังไม่รู้เลยว่ามีพุเตย
จริงเหรอ
เรื่องจริงครับพี่ทุกครั้งถ้าเกิดกลับสุพรรณช่วงปีใหม่ช่วงหน้าหนาวพี่จะมาเพราะว่าได้เสพออโซน
อืม โอโซนโอโซน
เสพเสพออกซิเจนแบบว่าเต็มปอดอะบวกกับอากาศแม่งดีจริงแม่งหนาวจริงแล้วก็เดินทางง่ายในสิ่งที่มันเดินทางง่ายมันกลับรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนมาเหนือเหมือนมาประเทศเหนือ
อืม
จังหวัดเหนือเหมือนมาจังหวัดทางเหนือ แล้วมันก็สวยจริงๆเว้ยแล้วก็ที่สำคัญคือมี activity อื่นให้เราได้ไปต่อแล้วก็เขาบอกว่าถ้าคนเราอยู่กรุงเทพนานๆใช่ป่ะ
อืม
มลพิษแม่งเยอะใช่ไหม
ใช่
ความเครียดสะสมเยอะ แล้วอยู่เขาเรียกว่าเดินทางปึ้งมาแล้วเจออย่างเงี้ยเลยบางคนน็อกออกซิเจนนะ อยู่ๆเรารับออกซิเจนแบบ
ที่บริสุทธิ์เกินไป
แบบ เออเหมือนแบบหนักเกินเหมือนร่างกายปรับตัวไม่ทันมั้งแล้วออกซิเจนเนี่ยก็ต้องดูว่าค่อยๆซึมซับเข้ามาไม่ใช่แบบมา ไอ้เหี้ยน็อกออกซิเจนนะมึงอันตรายนะเว้ย
นั่นถ้าดูดออกซิเจนหรืออะไรเมายาหรือเปล่า
อะไรมานะเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันดีกว่าแต่ว่าเราก็ขิงเดี๋ยวผมไม่ต้องกางเต็นท์หรอกผมมีเจอที่กางให้รุ่นรุ่น
เหมือนเมายา ไม่ใช่ เขารู้หมดแล้วพี่ว่าพี่ไปทำอะไรมา
เมื่อคืนเป็นไง
หลับสบายมาก
อากาศดีอะ
อากาศดีมาก
ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหนที่นี่ที่ไหนที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่ ที่นี่ ที่ไหนวะสุพรรณ ด่านช้างอุทยานพุเตยบนตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปต่อใช่ไหมพี่ลิ
ใช่ไปตะเพินขี้ต่อ
อ่ะเดี๋ยวเราจะขับมอเตอร์ไซค์พี่เจไปประมาณชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงนี่แหละ
ไม่ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วเดินอีก
ประมาณ แปดร้อยเมตร เพื่อที่จะขึ้นไปข้างบน อำเภออะไรนะตะเพิน
อำพลลำพูน ตะเพินขี้ตะเพินขี้นี่ถามผู้รู้ดีกว่ายังไงครับเราต้องเดินทางไปไหนต่อพี่
วันนี้น่าจะไป
ตะเพิน
น้ำเออน้ำเออ
เออ
ครับ
ทำไมเราคุยคนละเรื่องกันเลยวะไอ้เหี้ย
เมื่อกี้เราพูดคนละเรื่องกันเลย
เราไปตะเพินขี้ก่อนตะเพินขี้เรากี่จากเนี้ยกี่นาที
เอ้ยแป๊บเดียวพี่ขับไปแป๊บเดียวประมาณสักห้าหกโล
เดี๋ยวเจอกันเช้ามาที่สดใสอากาศดีมาก
นี่คือเต็นท์อุทยานนะครับนอนดีมากชิล
แล้วดูเต็นท์เราดิ
นี่เต็นท์เราอันนี้ ที่มองไปไม่ใช่อันข้างสองหลังนะนี่ครับ ที่อยู่ที่พื้นนี่ครับ เดี๋ยวเราลงไปตะเพินขี้ครับ ตอนนี้ทุกอย่างลงตัวพอรู้ตัวอีกทีคือกระเป๋าใบนี้แม่งภาระชิบหายเลย นะ
ไปเดี๋ยวเจอกันที่นู่น
ดีนะโกโกมันกันฝุ่นได้ดูดิกันข้างนอกข้างในไม่มีฝุ่นเลย
อืม กันใช่ อืม
ดี
ดีขายของเก่งชอบ
มันมาถึงที่แล้วจะนิดนึงก็ขึ้นแล้วนะแต่พี่เจ๋เขาขาเขาเจ็บเพราะว่า
อ อ ใช่
เตะบอลมาแล้วก็ไม่ได้ขึ้นไม่ว่าทริปหน้าครับ
ทริปหน้าแล้วกันต้องเตรียมตัว
อืม ผมมันไม่ได้กลัวเหนื่อยกลัวเจ็บแบบพี่เจเขาหรอกเออ
มากกว่านี้ บีบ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 ไหลบีบ
เออดีดี นี่หนาวหนาว
มึงอะพี่
นี่หนาวอ่ะหนาวหนาวเนี่ย หนาวโคตรปลอมเลยหนาวโคตรปลอมเลย
ที่แปดสิบเอ็ดองศา
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหร้อนร้อนร้อนชิบหาย
นี่เป็นพฤติกรรมที่ซนนะของนักท่องเที่ยวนะฮะเอาตัวอย่างเอาเป็นแบบอย่างนะครับผม นี่อะไร นี่คืออะไร
เราก็ซนเหมือนกันนะ
ลองฝนครับพี่
อุปกรณ์วัดปริมาณน้ำฝนอ๋อ ถ้าสีฟ้าสถานการณ์ปกติ
อืม
ถ้าสีเขียวแจ้งเตือนโปรดระวังน้ำป่าไหลหลากถ้าสีเหลืองแจ้งเตือนเตรียมพร้อมหนีภัย สีแดงเนี่ยอพยพหนีด่วน
โอ้พี่มันขึ้นสองสองหลอนี่โอ้โหน้ำ
อืม
แล้วขณะที่ฝนตกก็จะเจอพวกนักท่องเที่ยวแบบนี้เอาน้ำมาเทเล่น
ท่วม
เออใช่
เขา เก็บของหนีกัน
กล้องฟิล์มเซลฟี่เฉย
ทำไมทำไม่ได้ใครบอก เองถ่ายรูปให้เขาหน่อย ได้ได้เดี๋ยวเองช่วยเช็คหน่อย ได้ปะ แต่ว่านี่นะครับเป็นวิธีการ มาเที่ยว อุทยานนี่ตอนนี้เราอยู่ที่พุเตยนะครับเอ้ยตอนนี้อยู่ที่ตะเพินขี้ดอยเทวดาแล้วก็สำหรับคนที่มาคนเดียวก็มีอาการเหงาเขาก็มากันเป็นคู่ๆกันนะนะ
อืมไม่ใช่
เราก็ใช้วิธีการ
อืม
เอารูปเนี้ยเหมือนแบบ ถ่ายกับแฟนอะไรอย่างงี้ก็ใช้วิธีเด้งเด้งถ่ายรูปเขาหน่อย แล้วจะเป็นแล้วก็เป็นผู้ชายผู้ชายก็ต้องทำตัวเหมือนวิ่งมา เฮ้ยเตียงเมียวไปเลย เมียวเมียวเมียว
พี่ดูเหมือนคนบ้าเหมือนกันนะ
ด้วยสภาพร่างกายของคนในทีมยังไม่พร้อมทำให้พวกเรายังไม่สามารถขึ้นไปบนดอยเทวดาได้ แต่ความน่าเสียดายนี่แหละครับทำให้พวกเราได้เดินทางไปยังบ้านน้ำเอ่อจังหวัดกาญจนบุรีได้เร็วยิ่งขึ้นไปอีก แต่ทางก็โหดกว่าเดิมยิ่งขึ้นเช่นกันล่ะครับ การเดินทางไปบนเส้นทางที่ไม่คุ้นเคย หรือในที่ที่เราไม่รู้จักร่วมกับคนแปลกหน้า มันอาจจะทำให้เราได้พบเจออะไรใหม่ๆ มิตรภาพใหม่ๆ และความรู้สึกใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้นและท้าทายชีวิตมากเลยล่ะครับ อี พี หน้ามาร่วมลุ้นกันนะครับว่าพวกเราจะผ่านเส้นทางหาเรื่องโหดนี้ไปได้หรือไม่ และฝากติดตามรายการต่างๆของพวกเรา gogogoal กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่คอย support และยังไม่ทิ้งเราไปไหนนะฮะ และเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ
มีแพนด้ากับป่าไผ่ ถ้าไม่มีหมวกกันน็อกหัวแตกแล้วน่ะ
น่าจะไม่ได้กลับแล้วกรุงเทพ